ตู้ตู้ตู้
เห็นไหม เดี๋ยวส่งให้ยาเลย
อันนี้เป็นยาเสริมภูมิโควิดนะเสริมภูมิต้านโควิด
เอ่อ เดี๋ยว คุณจะมาได้หรือไม่ได้คุณไม่ต้องสนใจเราไม่ต้องสน
นี่เหรอสามคน
เอาน้ำ
สามหลังนะตรงนี้ ทั้งหมดไม่ใช่ทั้งหมดทั้งหมดกี่คน จะแจกยาไง
ไปกินข้าวเลย
อีกไม่กี่วันก็ลดแล้วนะ อ่าโอเคไม่กี่วันก็ลดแล้วเดินลดไปอีก
โอเคครับ
เอาเป็นผื่นเป็นอะไรก็ทาเถอะไอ้นี่ยากันยุงเวลายุงกัดยุงมันเยอะทาเถอะ อันนี้ยาสามัญประจำบ้านเนี่ยยาสามัญ
เดินเลยครับเดินเลย
จับเดินมาเดินมาเดินถอยนะเดินถอยไปดิ สู้ๆกันหน่อยสู้ๆหน่อยสู้ๆหน่อย อ่าโอเค
โอเคครับครับ
คนโอ้สิบเลยเนี่ย ยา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  พี่มวย พี่มวย
ต้องทำใจนะครับด้วยความเป็นห่วงจากทีมงาน ปากคลองรังสิต กำนันผู้ใหญ่บ้านอสม แล้วก็นายกเทศมนตรีบางพูนและจิตอาสาของเราที่วันนี้ใส่มาครับพระราชทานขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ โอเคครับ
แล้วก็ปัจจัยพวกเราหากันมานะฮะวันนี้ก็ได้ทีมงานมีอสมผอรพสตท่านกำนันท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ จิตอาสาตัวแทนของพระองค์ท่านก็เดินทางมาร่วมด้วยนะครับ
ครับ
เราด้วยความเป็นห่วงของพวกเราโอเคครับ มีสทใหม่ไม่คนสทคนนี้สมัยหน้า
อะไรเยอะเนี่ย
อะไรด้วย
ยากับน้ำ ปากเลยลุยลุย
เดินตาม งานอสม ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทุกคนนะครับก็มอบให้เพื่อการเพื่อเป็นการบรรเทาไปก่อน คาดว่าอีกไม่กี่วันก็คงจะลดแล้วนะครับ อ่าโอเคครับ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  อันนี้ยาเสริมภูมิคุ้มกันนะโควิด กินดูตามอาหารอย่าง แต่กินเกินนะเกินเดี๋ยวมัน วันนี้นะครับ ผมได้นำทีมงานท่านกำนัน
ครับ
ผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ผอรพสตสอง
ครับ
พร้อมผู้ช่วย แล้วก็ตัวแทนจิตอาสาของตำบลบางพูนได้นำถุงยังชีพมาแจกให้พี่น้องชาวตำบลบางพูนหมู่ห้า
ครับ
ที่ได้รับผลกระทบจากการน้ำท่วมครั้งนี้
ครับ
ก็ถือว่า น้ำท่วมครั้งนี้ หนักไหม
ครับ
ก็ไม่หนักเท่าไหร่พอประมาณนะฮะเพราะว่าคลองรังสิตของเรานั้น
ครับ
มีคลองเปรมประชาดูดลงมา รังสิต ดูดลงมาคลองรังสิตวัดรังสิตก็ดูดลงมานะครับ แต่ว่าทางบ้านใหม่ก็ดูดต่อลงไปแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
เพราะฉะนั้นก็มีผลกระทบเล็กๆน้อยๆแต่ว่าลูกบ้านผมเนี่ยอยู่ริมคลองรังสิตตรงนี้โดนโดนทุกปีอยู่แล้วแต่ปีนี้โดนมากหน่อย
ครับ
นะฮะแล้วต่อไปนี้ไลออนก็ ที่จะมาใหม่ คิดว่าคงไม่เท่าไหร่
ครับ
และ และต่อไปก็ยังมีพายุทางประเทศจีน ซึ่งเป็นลมหนาวก็เริ่มทยอยทยอยทยอยพัดลงมาแล้ว
ครับ
ผมคิดว่าคงอีกไม่นานประมาณสักวันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เนี่ยก็คงจะเบาบางลงไป
ครับ
ลมหนาวพัดน้ำลงทะเลไป
ครับ
ก็คงจะดีขึ้นดีขึ้นมาเรื่อยๆไประดับชั้นนะครับ
ครับ
วันนี้ทีมงานผมก็ดูแล้วเหนื่อยหน่อยยิ้มแย้มแจ่มใสหมดทุกคนเลยที่มาแจกนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนผอรพสตมาแจกแจกยาแจกยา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 นะฮะ แจกยานะครับ แจกยานี่แจกยา แจกยานะครับด้วยความเป็นห่วงเพราะว่า หมู่ห้าเนี่ยพอพอรบสตสองรับผิดชอบโดยตรงเลยนะครับ รับผิดชอบโดยตรงเลย และทีมงานของผมนี่แจกถุงยังชีพเพื่อเป็นการบรรเทา
อืม
เป็นการบรรเทาให้กับพี่น้องชาว ตำบลลำพูนหมู่ห้า
ครับ
ที่อยู่อยู่ริมคลองรังสิตที่ได้รับผลกระทบพอสมควรแต่มากไหมไม่มาก แต่ว่าเหนื่อยก็ต้องเหนื่อยต้องอดทน
ครับ
อีกไม่นานนี้วิกฤตนี้เราต้องผ่านไปด้วยกัน
ครับ
ด้วยดี
ครับ
กลับไปดำรงอาชีพเหมือนเดิม
ครับ
ก็ด้วยความเป็นห่วงครับ
ครับ